สายตัวกัน
นี่กัน กันคือหกแปดกับหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
อ๋อ
นี่คือกัน
ไผตัวอีหลีอีหลอสี่ให้เบิ่งอีกนะ
นี่ละ
นี่บ่
นี่ละ
ตัวหาศูนย์นี่หาศูนย์เจ็ดนี่นะศูนย์ห้าศูนย์
งวดวันที่สอง
เก้าศูนย์
จ้ะ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เจ๊แต๋วเลขเจ๊แต๋วก็งามอีหลีเนาะ
อืม
ตกลงว่าจะเป็นเจ้ให้เป็นน้อง
เอาทุกอย่าง
เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว
อืม
น้องแต๋ว
น้องแต๋ว
อืม เป็นเบิด
เป็นได้เบิด
เด้อ
อืม
น้องแต๋วเพิ่นเป็นคนมีโชคมีดวงเรื่อยๆนะครับเด้อเออดีใจยังอีกเนาะว่าเป็นได้เบิดนี่
เป็นได้เบิด
เป็นได้เบิด
อืม
คนกับสร้างมาจังได
คนกับสั่งบ่ได้คนกับสั่งนี่บ่ได้เราคิดยาก
ขึ้นยา
เป็นหน้า
ขึ้นยา
คนละได้
คนเรียนถ้ำคนสั่งคนเรียน
เออคนคน
คนเรียนธรรม
ถ้ำ
เออ คนกับสร้างนี่คิดยาก
คนเรียนธรรม
อ่า
ทำเลย
เออทำเลย
ทำเลย
อันบ่เว้าก็บ่ม่วนเนาะ FC เนาะติดตามเด้อ
จ้า จ้า บอกให้มันมวนไปจั่งซั่นแหละ
แต่คนติดตามหลายหลายเด้ว่า เป็นหยังคือบ่เห็นลงไอ้ช่อง YouTube แหน่คือบ่เห็นลงคลิปแหน่
ลงคลิป อ๋อ บ่
Khon Surinte ทีวีบ่พามา
เออคน
เป็นหยังล่ะ
แต่คนถามหลายอีหลีเดะ
เป็นหยังค่อยบ่ได้ลง
ไอ้จิตเขียนบ่มานำ
ก็ร่างเพิ่นบ่อยู่ไงร่างเพิ่นติดงานแหม
อาจจะเป็นบ่มานำเลยบ่ได้มา
แม่นส่วนมากร่างเพิ่นสิติดงาน
เออเลยบ่ได้มา
บ่ได้มา
ครับ
เดี๋ยวน้อยเขาก็เชิญไปหม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีเวลา
อ๋อครับ
คนสุรินทร์บ่มาเพิ่นเลยบ่นั่น
จ้ะเดี๋ยวบ่แน่เดะวันที่สามวันที่สามอาจ
ก็เลยบ่บ่เห็นเนาะ
คนสุรินทร์ทีวีบ่
เจอกันเด้อยู่ศาลตาเซบ่
วันที่สาม
บ่าวอีสาน
แน่เดะ
อยู่ซานตาเซ
ที่แก่นก็มาตลอดนั่นล่ะ
เออหาถูกเลขเนาะไปหาตาเซคิดฮอดเลา
เออ จ้าจ้า
อย่าว่าหามาถือแล้วไหม
ถูกเลข
ถือเลยเหรอ
ถูกแล้วเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมพู้นล่ะ
จ้า
ห้าศูนย์เจ็ดนี่เนาะ
ห้าศูนย์เจ็ด
จ้า
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ทุกท่านเนาะค่ะเนาะว่าอยากให้คันเลขปู่เข้าก็อยากให้มาร่วมทำบุญนำกันก็มาสร้างศาลศาลพ่อปู่เรานี่ล่ะเวลาไปเวลามาหม้องนี้เป็นศาลแบบว่าอิหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นแหมหมู่บ้านเขาเจ้าเอิ้นประ
จ้า จ้า สารตะปู
ศาลตะปู่เวลามีประเพณีแหมเขาเอิ้นอิหยังหนอ
ครับ
เวลามีบุญผะเหวดมีหยังซี้นะเขาเจ้าก็มาอาศัยเพิ่นอยู่นี่
อ๋อ
แต่ก็เลยก็อยากให้ FC ทุกท่านมาช่วยกันเนาะคันเลขคันว่าปู่เข้านี่ล่ะ เลขปู่เข้านี่ให้มาสร้างนำกัน
จ้า
ก็ฝากเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด
จ้า จ้า จ้า
บ่มวนแท้บ่ว่าคนสุรินทร์ทีวี
โอ้ย
จ้าจ้าจังซี่แหม
โอ้ยอาแค่นี้แหละเนาะ
จ้าจ้ามีส่ำนั้นล่ะ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าหวัดดีค่ะหวัดดี FC ทุกท่านนะคะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
เอามาโซ่มันลงทุนจักร้อยล้านเลยนี่
ลอตเตอรี่
น้องแต้ว
ขอแบ่งบ่
ตัวนี้ก็มากมากเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ใส่
ตัวใดเนาะ
ตัวนี้ก็มากมากเลย
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็มัก
ตัวนี้บ่ได้หวังหยังเด้หวังไอ้ เลขไทย
โอ้เอาบ่แน่ได้แล้ววันที่หนึ่งก็อยู่น้ำเขียบเพียงได้บ่
อ๋อ
เออบ่แน่เด้
แน่ได้น้องแต้ว
เอาตัวมากันละสิแบ่งบ่เนี่ยสิแบ่งเอาจนให้ได้ตัวนี้
โอ้
โอ้
เอ
ยน้องคือทำใจลำบากสิฮะนี่
อ จะแม่นเสียดายแท้บ่ เอารางวัลที่หนึ่งอะไรให้
เอา
อ๋อๆแบบฝืนให้เลยเด้อนี่
เอา
เออฝืนให้เลย
เอาให้โชคให้โชคเอามึงก่อนมึงก่อน
ตัวนั้นหนูแฮงมีใบเดียวเด้นั่น
สาธุสาธุใส่
ไหนตัวไหนนี่เอาจับให้เลยครับน้องแต้วจับให้เลยครับ
แบ่ง เก้าหกเก้าหกสามเก้าหก
เอารางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่ให้จะได้น้องแต้วแบ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่า
สาธุเอาแบ่งกันแบ่งกัน สาธุ
ใส่น้องแต้วซื้อมาจากใบเลยซ่อมมึงเนี่ย
มีใบเดียวเด้นั่น
บอสซื้อมาจากใบแล้วที่โดดๆเนียนๆน่ะโซ่ให้พี่น้องมึงเนี่ยคารางวัลที่หนึ่งนั่นโอ้
พุ่นน่ะเป็นปึกอยู่
นิดๆนั่นๆนิดๆนั่นๆพี่น้องสามศูนย์เก้าศูนย์ยังไร
โอ้แบ่งให้เก้าหกนี่งามแรงเด้มักเด้มีใบเดียวพ้ร้อม
โอ น้ำหาหมดอำเภอเฮานี่
แม่นได้ใบเดียวนั่นก็เลย
โอ้ใบสั่งพร้อม
ให้ถือพัดใส่หน้ามึงแต่ใส่มันเออเออเออนั่นละนั่นละ
อ่าน้องแต้วสิบล้านของเราได้มาแล้วครับ
มาสิบล้าน
แนมแนมกล้องครับ อ่าโอเค น้องแต้วโอ้บ่เห็นหน้าไว้เปิดหน้าให้อายแน่พ่อพี่น้อง FC จำได้น้องแต้ว
เออ เปิดหน้าอีกแล้ว
เออโอ
เปิด้หน้าอีกแล้ว
เอาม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 าถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนให้เอาตังค์ดีๆบ้างน้องเตียวเอาไกลๆเอาเขาไกลๆเอาเขาไกลๆเอาเขาไปอีก
แนมกล้องแนมแนมกล้อง มองมองกล้องของกับช้างหน่อยครับอ่า
เพิ่นมองกล่องแต่คนสุรินทร์ทีวีจักอิหยัง
เอาอุ้ย
เอ้อแนมของคนกับสร้างแน่เออ
เอาพี่น้องอ้าว
นั่นๆหันมาขังคนสุรินทร์ทีวีเหรอหันมาแล้วนั่นๆๆๆหันมาแล้วหันมาแล้ว
คนสุรินทร์ทีวีนี่
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ